เจ็ดขั้นตอนการใช้สิทธิ์
เราเที่ยวด้วยกัน .คอม มีอะไรกันบ้าง
มีอะไรกันบ้าง ตามไปชมกันเลย
อ่า อี พีสาม
อี พีสาม
มีน้องเนเน่มาด้วยนะคะ เพราะว่าโครงการนี้เด็กหญิงเนเน่ก็จะไปเที่ยวด้วยนะคะ กับโครงการเราเที่ยวด้วยกัน .คอม
กัน
นะคะ โครงการนี้เริ่มลงทะเบียนวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ วันนี้ก็ปล่อยคลิป สิบสาม อีก สอง วันก็จะเริ่มลงทะเบียนแล้วนะคะ แล้วรอ สาม วันได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันว่าได้รับสิทธิ์ ก็เริ่มเที่ยวได้เลยนะคะ ระยะเวลาของโครงการตั้งแต่วันที่ สิบแปด กรกฎาคมถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลานะคะ มีเวลาเที่ยวอีกประมาณ สามสี่ เดือนนะคะ
โอเค เจ็ดขั้นตอนมีอะไรกันบ้าง อ่า ชมกันเลยครับ
เจ็ดขั้นตอนการใช้สิทธิ์เราเที่ยวด้วยกัน ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เราต้องไปลงทะเบียนก่อน
ลงทะเบียน
ลงทะเบียนใน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูเราเที่ยวด้วยกัน
เรา
.com
คอม
คอม
ค่ะ ลงทะเบียนให้ได้นะคะ เราต้องไปแย่งชิงกันอยู่นะคะ หกโมงปุ๊บ เว็บอาจจะล่มก็ได้นะคะ
ล่มอะไรขอเข้ากล้องตรงนี้หน่อย ขออยู่ตรงนี้ด้วย
จอมซนมาก็จะวุ่นหน่อยๆนะคะ
อ่ะ
ขั้นตอนที่สองค่ะ หลังจากลงทะเบียนเราเที่ยวด้วยกัน .คอม เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะติดตั้งแอป
จังแอปกระเป๋าตัง
แอปเป๋าตังนะคะ
จ้ะ
เว็บ
เป๋าตัง
แอปที่เราใช้ชิมชอบใช้นะคะ ใครเคยใช้ชิมชอบใช้ก็น่าจะคุ้นแอปนี้ดีนะคะขั้นตอน
ใช้ต่อได้เลย
การขั้นตอนการลงทะเบียนก็จะวุ่นวายหน่อยๆนะคะ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปมาสอนวิธีการลงทะเบียนนะคะ
ขั้นตอนที่สามก็จะเป็นจองโรงแรม
จองโรงแรมไม่เกินห้าห้อง
ต่อคน
ต่อคนต่อคืน
ค่ะ หรือก็คือไม่เกินห้าคืนนะคะ
โอเค
ที่รัฐจะช่วยให้เราเที่ยวนะคะ แต่ถ้านอกเหนือจากนั้นเราก็จ่ายเองค่ะ
จำไม่ได้
พอจองเสร็จก็จ่ายตังค์
จ่าย จ่ายเงินผ่านกระเป๋าตัง
หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าห้องถ้า หนึ่งพัน ก็จ่ายไป หกร้อย
ค่ะ
ประมาณนั้น จ่ายเงินเสร็จแล้วก็
ไปเช็คอินนะคะ
ไปเช็ค
เช็คอิน
เช็คอินได้
อิน
ได้รับ
เลย e-voucher ค่ะ หกร้อยบาท
ได้ตอน ห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นของวันที่เช็คอินนะคะ
ของวันเช็คอิน เช็คอินเสร็จก็
เช็คเอาท์ วันเช็คเอาท์จากที่พักเราได้รับ
เช็ค
voucher เวลา ห้าโมงของวันเช็คเอาท์ แต่ voucher ก็จะหมดในเวลาเที่ยงคืนของคืนนั้นนะคะ แต่ถ้าเราไปเช็คอินอีกที่นึง สมมติว่าคืนนี้พักที่นี่ อีก อีกคืนนึงไปพักอีกที่นึง เราก็จะยังได้อยู่ต่อ แต่ของที่พักที่เดิมก็จะหมดไปนะคะก็ไปได้
อ่าหมดอายุ
ไปได้ที่พักที่ใหม่ในเวลา ห้าโมงค่ะ
จ้ะ
มาดูกันต่อไป
ขั้นตอนที่เจ็ดก็จะเป็น
ขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะได้รับนะคะ
รับเงินคืน
ได้รับ
ได้
อ่า
เงินคืนคืน
รับเงินคืน ค่าเครื่องบิน
ค่าเครื่องบินสี่สิบ
ค่ะ
สิบ
เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
ค่ะ ไม่เกินหนึ่งพันบาท
ไม่เกินหนึ่งพันบาท
ได้รับผ่าน แอปเป๋าตังเหมือนเดิม
เป๋าตัง
เป๋าตัง
นะคะโครงการนี้ร่วมกับกรุงไทยนะคะ ก็จะเป็นแอปเป๋าตัง
อ่ะโอเคถ้าเห็นว่าคลิปนี้
อ้าว มีประโยชน์นะคะ ไปเที่ยวกับน้องเนเน่นะคะ น้องเนเน่ก็มีแผนไปเที่ยวแล้วเหมือนกันนะคะ ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งข้างล่างนี้ด้วยนะ กด subscribe จริงๆ
ค่ะ
จ้าคลิปนี้ไปก่อนจ้าสวัสดี
ไปก่อนนะคะ
นี่ค่ะ
ค่ะ บายบาย
บายบาย